พุทธศาสนสุภาษิต อัตตวะคือหมดตน หนึ่ง อัตตาหาเวชิตังไสยโย ชนะตนนั่นแหละเป็นดี ขุททกนิกายธรรมบท ยี่สิบห้าทับยี่สิบเก้า ในโลกนี้ ไม่มีใครต้องการที่จะเป็นผู้แพ้ ทุกคนต่างก็มุ่งหวังที่จะเป็นผู้ชนะอยู่ร่ำไป เช่น ต้องการชนะเหล่าอมิตรศัตรู ต้องการเล่นชนะพนันเป็นต้น แต่ทว่าการชนะเหล่านี้ยังถือได้ว่าเป็นการชนะไม่ได้โดยเด็ดขาด เพราะว่ายังต้องกลับมาแพ้ได้อีก แต่สำหรับผู้ที่สามารถชนะตนเองได้ คือสามารถตัดความโลภ ความโกรธ และความหลงของตนเองเสียได้แล้ว จนเข้าถึงสันติสุขคือพระนิพพาน จึงชื่อได้ว่าเป็นผู้ชนะโดยแท้จริง ไม่ต้องกลับมาแพ้อีก